คือเหมือนเราแบบรีดไถน้องมากเลยอะ
<chuckles>
<laughs>
มาเลย
ว้ายชักกลัวเยอะมากแมวผีเหรอ อุ้ยมีคนเคาะบ้าน
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อย่าได้ไปตีแมวควรจะตกปลา
ถ้าอยากเติมเกมเรามีร้านมาแนะนำนั่นก็คือ CODASHOP ร้านเติมเกมที่ใหญ่ที่สุดสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยสามารถชำระได้หลายช่องทางอย่าลืมนะครับเติมไวทันใจต้องที่ CODASHOP สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโต้งคุงฮะและวันนี้ครับเราอยู่เกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า raise a floppa บอกเลยว่า map เนี้ยเป็น map หนึ่งที่หลากหลายช่องเนี่ยเขาเล่นกันเยอะแล้วผมเองยังไม่เคยเล่นเลยแล้ววันนี้เรามาเล่น map นี้กันว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ก่อนอื่นทุกคนเห็นใช่ไหม
ดี
อารมณ์ของ map เนี้ยมันจะเลี้ยงเจ้าแมวเหมียวอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งวันนี้ครับเราไม่ได้มาเล่นคนเดียวเราอยู่กับน้องโมจากช่องโมร็อกนั่นเองสวัสดีน้องโมด้วยนะครับ
สวัสดีครับจาก Roblox ZR ครับผม
แล้ววันนี้ครับเรายังอยู่กับถั่วแปบ Family ทั้งสองคนนะครับคนแรกเลยก็คือน้องคาสึจากช่อง Kazu Kung แล้วก็พี่บอลจากช่อง SAKSITMC สวัสดีทั้งสองคนด้วยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับทุกคนไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะฮะนี่นะครับผมก็ตอนนี้เจ้าแมวของเรานะครับก็กำลังอยู่ตรงนี้เลยนะแบบนี้ไม่มีอะไรมากครับเลี้ยงแมวไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมวันนี้พวกเราอ่ะจะต้องเลี้ยงแมวกันนะเข้าใจไหมพวกนายทั้ง3คน
โอเคครับ
อุ้ย
เราสามารถซื้ออะไรได้บ้างนะฮะค่อนข้างมีเยอะมากเลยอะราคาโหดมาก
อุ้ย
ผมแนะนำอย่างแรกนะเก็บเงินแล้วเราซื้อนี่กันดีกว่า
ซื้ออะไรฮะ
รูเมทครับผม
หมอแม่บ้าน
ไหนเหรอครับ
ที่
เนโกะ 1,000 นะ
ใช่ครับ
อุ้ยโอเคครับ
ได้เลยได้เลยจัดไปเราสามารถกดคลิกตัวแมวด้วยนะคะเพื่อได้ตังค์นะฮะ
ครับ
อุ้ยอุ้ย
น้องจะไหลมาเป็นเงิน
อยากให้ชีวิตจริงเป็นอย่างนี้จัง
อุ้ยสบายเกิน
อุ้ยอย่างกับ
โอ้ย
ได้เลย
ATM
เริ่มหิวแล้วมันเริ่มหิวแล้วพี่ไปซื้อก่อน
ครับ
อุ้ยจริงครับ
เอาไปเลย
เรารีดตังค์น้องเกิน
นี่ก็นั่ง
มากินข้าวเร็ว
นี่ก็นั่งตัวเหลืองจริง
มากินข้าวมากินข้าว
ถูก หน้าน้องเหลืองคือเหมือนเราแบบรีดไถน้องมากเลยอะ
<chuckles>
นะฮะ
โอ้น้องอื้อ
โอ้โห
น้องอือน้องอือ
หือ
อ๋อ
พี่บอลเก็บเลยครับพี่บอลเก็บ
อุ้ยอุ้ย
จะได้ดูน้องเมดสุดน่ารักแล้วนะครับ
จริงเราก็รีดตังค์ระหว่างกินข้าว
ไม่พี่ขอซื้อนะพี่ขอซื้อนะ ไหน
ได้เลยครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
แม่บ้านเนโกะราคา 1,000 โอเค
ดูนะหนึ่งสองสาม
เรียบร้อย
ว้าวโอ้โห
นะครับ
อุ้ย
อุ้ย
มันไม่ตรงปก
ไม่เห็นอย่างที่
อุ้ย
อะน้อง
คุยกันไว้
มันไม่ตรงปกอ๋อแต่เขามาทำความสะอาดให้ทุกอย่างเลยดูดิเดี๋ยวนะพี่ซื้อ
ไม่เป็น เด็กโกง
floppa เพิ่มแป๊บหนึ่งเตียงแมวซื้อแล้วไงอะอ้าวมัน
โอ้โห กินนอนกิน
อุ้ย
มีเตียงตรงนี้
นอนกินขี้กินขี้
น่าจะเดี๋ยวน่าจะไปนอน
เอ้าไม่นะฉันสั่งผิดเหรออุ้ยนอน
อุ้ย
อุ้ย
จริงด้วยอะ
พอนอนแล้วก็จังหวะนี้เราก็คลิกรัวๆได้
อุ้ย
อุ้ยจริงเหรออ้าว
อุ้ย
อุ้ยอ้าวโดนลุมแล้ว
ก็จัดไปดีครับ อ้าว
อ้าวอ้าว
อ้าว
อ้าวโอ้โหปั๊มเงินรัว
อุ้ยอุ้ย
มา
ลุมลุม
มีคนมาข้างหลังน่า
อุ้ย
แม่บ้านมา
กลัว
อุ้ย
ด้วยแม่บ้านมาข้างหลัง
แม่บ้านมามอง
น่ากลัว ไอ้ยังหลอน
แม่บ้านถ่ายคลิปลง
มันขบวนการแรงงานใช้แรงงานสัตว์
แม่บ้านบอกขอลาออกค่ะ <chuckles>
พี่บอลช่วยคิดฮะ
พี่ซื้อดีไหม
อืม
มิสฟอปป้าซื้อนะ
ช่วยคลิกอยู่ครับ
ก็ได้ครับ
มาถอยหน่อยฮะเดี๋ยวมันจะเก็บใส่
ถ้าเกิดซื้อปุ๊บเราจะได้เงินคูณ2ครับ
โอ้ยเอาเลยนี่ไงมาแล้วมาแล้วแมวมาแล้วแมวมีตัว
อุ๊ย มา อุ๊ยอุ๊ย
อุ้ยอุ้ย
นี่กำเนิดลูกอย่างรวดเร็ว
อุ๊ยน่ารัก ไม่สนใจตัวแม่แล้ว
อุ้ยน่ารัก
หนู
อุ้ยมีคนเคาะบ้าน
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย
อ๋อ
นี่ผมจริง
อะไร
ลอง
เกิน
อุ้ย
อ๋อ
ใครมาน่ะปีเตอร์เหรอ
แว่นตาสุดเจ๋ง
อุ้ย50 ดอล
ลองซื้อดูถ้าเมื่อกี้เราซื้อนะป๊าป้าก็จะมาใส่ครับเนี่ยเป็นแว่นตาเนี่ยแว่นตาเกียน
อุ้ยตัวใหญ่อะครับ
อ๋อมีชามเด็กด้วยเอาให้ชามเด็กให้เขาหน่อยแล้วกันนะพี่ซื้อชามเด็ก
เนี่ยอุ๊ย
อุ้ย
ฮะซื้อแล้วไหนดูดิชามเด็กอ๋อนี่ไงไม่ต้องแย่งกันแล้วนะไม่ต้องแย่งกันแล้วมากินตรงนี้กันได้
ครับผม เนี่ย
อุ้ย
มาได้เวลาซื้อของแล้วนะฮะทุกคน
อุ๊ยไอ้แมว
อ๋อน้องก็หิวครับน้องหิว
พี่ ขอซื้อปิ๊งปองนะมีอะไรเกิด
อ๋อ
อุ๊ย
อะไรอะ
อุ๊ย
มีอะไรเกิดขึ้นไหม
พี่บอลอุ้ยแล้วเกิดอะไรขึ้นฮะ
นี่ไง เนี่ย ๆ ๆ ๆ เดินมาเนี่ย ตัวขาว ๆ เนี่ยเนี่ย
อุ้ยหมู
ๆ ๆ
อุ้ย
อะไรเนี่ย
อะไรอะ
หลับไม่จุกเลย
<laughs> อุ้ยมีคนเคาะมามีคนเคาะประตู
อุ๊ยอะไรอะ
อะไรอ่ะ
เรียกคนอ่านนี่ฉันลืมส่งกุญแจของคุณไปที่บ้านขอโทษด้วย อุ้ย
เก็บปลายทางเปล่าพี่
อะไรอะ
อันนี้ประตูเปิดแล้ว
ซื้อดาบไปด้วยซื้อ
ป้องเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ย
บางทีม
มาข้างนอกได้สักทีผมเกี่ยว
ี
อุ้ยมียาน
กดค้างไว้เมื่อกี้
UFO ตรงนี้ด้วยอะ
UFO
อุ้ย
อุ้ยน้องหิว
อุ้ยใส่ได้ด้วยอุ้ยเข้ามาใน UFO ได้ด้วยอุ้ยมีเทรดของด้วยอะอะไรอะ
อุ๊ย
เหมือนของ UFO จะได้จากการที่รอวันมันจะมีวันแบบอุกกาบาตตกอะครับเราก็ไปแลกเนี่ยขึ้นข้างบนครับ
อ๋อแล้วไม่มีใครดูแลแมวเลยฮะแมวจะขิดแล้วนะฮะ
อุ๊ย
เอานะครับใครอยากปลูกผักก็ตรงนี้ก็มีครับ
โอ้ยมี
อุ๊ย
แต่ต้องใช้ตังค์ซื้อ
ปลูกผักด้วยเหรอ
ไหน
อุ้ยไปดูปลูกผักก่อนช่างแมวเถอะตอนนี้
ไหน
เกินไงเฮ้ยปลูกผักโอ้โหใช้50,000น้อง
จริง
ใช่ครับ
50,000เฮ้ย
เฮ้ยมีประตูลับเปิดครับทุกคน
ประตูเอ้ยมีประตูลับด้วย
ในประตู อุ๊ย
เข้าไหมเข้าไหมเข้าก็ได้อะ
ลองดูครับ
อุ้ยอุ้ยเสียงโอ้โห
แบทรูม
โอ้โฮ
เฮ้ยมี backroom ด้วย oh my god sanity คืออะไรอะ
เหมือนจะมี
เหมือนสติเนาะเออ
คือค่าความกลัวครับถ้าเกิดมันสูญปุ๊บเราจะตายเลย
อ้าว
อุ๊ย
แต่ไม่ fail นะครับเราก็เกิดใหม่เพราะไม่ใช่แมว
อ๋อ
อุ้ยเจอแมวอะ
เอ้าออกเฉย
อันนี้เป็น
แมว
โดน
มาเลี้ยง
ผีเหรอ
เรียบร้อย
แมวกับพี่บอลดีกว่า
ใช่ครับ
จริง อุ๊ยใครอยู่นอกบ้านน่ะ
อุ้ยเจอพ่อพี่เจอพ่อค้า
อุ้ยพี่บอลพี่บอล
พี่เจอพ่อค้
ไหน
น้องหลับแล้วพี่บอล
า
จั๊กจี้น้องเร็ว
โอ้โหราคา
ผมยังไม่เจอพ่อค้าเลย
ว้ายชักกลัวเยอะมากแมวผีเหรอ
แมวผี
ว้า
อุ๊ย
อ๋อเฮ้ยกูเจอแล้วต้อง
ตายเลย
อุ๊ยๆ Bandit
รีบไปแล้ว
อุ้ยโจรบุก
มา Bandit มาอุ๊ย
อะไรอะอะไรว้าย
โอ้ไม่ได้ซื้อได้
อุ้ย
ทำอะไรอะ
ทำไงอะ
อุ้ยเขาตึงเกินเราไม่ซื้ออาวุธเลย
ทำไงอะ
ต้องซื้ออาวุธครับต้องซื้ออาวุธ
อุ๊ย ไปซื้ออาวุธเร็ว กดอะไรตีก่อน
ไม่ขอโทษอุ้ยไปซื้ออาวุธด้วยคน
กดตียังไงครับ
อ่าถืออาวุธแล้วคลิกซ้ายครับผมตายแล้ว
ซ้ายเปล่า?
ว้ายฉันไม่มีอาวุธอะเมื่อ
อารมณ์มัน
เราไม่มีอาวุธอะอุตส่าห์ดองเงินมาตั้งนาน
โอ้โฮ
โอเค
กล่องจดหมายเรืองแสงครับทุกคน
เดี๋ยวให้
อุ้ย
ไหนจดหมายเหลืองแสง
เขามาเปิดกันตรงนี้ครับข้างนอกเลยครับมันจะเป็นข้อความส่งมา
เมื่อกี้ผมกดค้างเราไม่คิดเลยนะ
ฮ่าฮ่า
อาวุธอะ
ไม่ประเด็นคือเงินที่เราซื้อสั่งสมเมื่อกี้ไปหมดเลยอะเศร้าอะจริงๆอะพี่ว่าตั้งใจจะซื้ออะไรนะโฮมี่ซ็อกก้า 2,500 โฮมี่ซ็อกก้า 2,500 แต่ว่า ตังเราอะดิ
มันตกปลาเอ้ยมันตกปลามีโอกาสได้เงินอยู่ครับเดี๋ยวผมช่วยนะ
อุ๊ย
ปลาตัวใหญ่
ปลาทูน่า
ไหนอะไม่เห็นเลยอุ้ยหูตัวเบลเลอร์เลย
เดี๋ยวผมเดินไปให้ดูนะตกปลาได้นี้มาครับ
อุ้ยอะไร
โอ้ย
นี่
อ่ะโอ้ยได้
ถุงเงิน
อุ้ย
ตังค์นะ
นี่ไง 4,000
เงินอุ้ย 4,000
อู้ 4,000เลย
โอ้
วิ
โอ้
โห
โอ้โหงั้นซื้อซ็อกก้า
โห มาคำหนึ่ง
จริง
นะ3 2 1ไปมีอะไรเปลี่ยนไหม
น้อง
มีอะไรเปลี่ยน
นี่ไงเนี่ยกลมๆใหม่เนี่ยเอ้ยสี่เหลี่ยมใหม่เนี่ย
คืออะไรฮะ เนี่ย นี่มาใหม่ครับ มันรกกว่าเดิมอีก
เนี่ย
เพิ่มเมียมาเพิ่มเนี่ยนะพี่ก็นึกว่ามีอะไรอุ้ยขอซื้อเบ็ดตกปลานะทุกคนอ่ะไปซื้อเบ็ดตกปลากัน
ได้ครับ
อุ้ย
500
เย้ไหนตกบ้างดีเป็นยังไง
เออ
ดูดิว่าเราจะได้อะไร
ถ้าเกิดเป็นแสงออร่าม่วงก็คือตกได้แล้วครับกดกลับไปเลย นะครับ
อุ้ยได้เห็ดอะ
อุ้ยเงิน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 
ได้เห็ดอะเห็ดทำอะไรอะน้องโม
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเจอ
จะได้เห็ดอะทุกคนเอาไปทำอะไรได้บ้างวะขอลองตีดิ
อุ้ย มือทอง
สรุปเห็ดทำอะไรได้วะ
ได้ป่ะ
<laughs> ไม่รู้เรื่องเลย
กระดูกทำอะไรได้ฮะ
กระดูกอ๋ออันนี้ให้หมาป่าครับลองไปให้หมาป่า werewolf อ่ะ
อุ้ยทุกคนรอดูด้วยไหนไงน้องหมาอยู่นู่น
อ่า
ผมเอาเงินนะ
อ่ะ
แล้วจะให้ยังไงดีอะ
อ้าว
ลองไปใกล้ๆครับลองคลิกซ้ายอะไรดูครับเผื่อจะเชื่อง เนี่ยให้ละ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยมันไปนู่นแล้ว
ลงนะ
เกินปุ้มปุ้ย
โอ้ยอุ้ย 3,000
ถ้าผมลอง
พี่ขอซื้อแม่บ้านเนโกะนะแม่บ้านเนโกะเลี้ยงกันไปเลยนะ
อ่ะ
พี่บอลเรามาปั๊มเงินดีกว่าผลดวง
เนี่ยให้คนมาดูก่อน
จริง
ว้ายแม่บ้านเนโกะ
เราจะมา
จริงจริง
แม่บ้านเนโกะก็
อ่า
อะไรอ่ะ
โรงงานแคทนิปนะครับตอนนี้ทุกคนนะกำลังไฮกับการตกปลานะทุกคนครับใจเย็นก่อนน้องโมมีอะไรจะพูดนะคะเมื่อกี้
อุ้ยเป่าเงินอู้
ฮะ
เอาผมจะบอกว่าเราลองไอ้นี่ไหมครับ
14,000
มีการ์ดดูตรงเนี้ยครับใช้เงิน10,000
อ๋อ
เอาเลยครับจัดเลยเ
เผื่อแบบว่า
เอาเลยเอาเลยมา
ดี๋ยวหาเงินให้ครับจัดเลย
เพราะว่าโจรมาน่าจะช่วยเราได้อยู่
เอาเลยครับจัดเลย
นี่ไงหมามาแล้ว
เขาบอกว่าหาปลาที่ดีเราต้องลงไปใน
เอานี่
โอ้โห
ทะเลครับ
พี่บอลก็เกินไปตกในบ่อ
อ่ะทุกคนเราซื้อปุ๋ยพุบนะ10,000 3 2 1ไป
โอ้โห
อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอ๋อมันเอาอึไปเป็นปุ๋ยแน่เลยเดา
อ๋อ
อุ้ยนี่ไงเครื่องมันทำงานแล้วว่ะอุ้ยทำไมมีสีเขียวด้วยมีกลิ่นเหรอ
ยัด
อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยก้อนอะไรไม่รู้อุ้ยได้ปุ๋ยมาแล้วทุกคน
ยัดปลาเข้าปากอย่างเดียว
อ๋อลองเอาไปใส่ต้นไม้ผมว่าน่าจะได้
ต้นไม้ไหนต้นไม้ในนี้เหรอ
น้องนอนไม่หลับ
เนี่ยครับ
น้องนอนไม่หลับกระสับ
ข้างหลังครับ
ไม่ได้อ่ะ
กระส่าย
ได้ไหมครับ
อ๋อเอ้ยได้การเจริญเติบโตขึ้น
ให้ปลา
ถ้าต้นไม้โตขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะน้อง
เอ๊ะ
ไม่ใช่เหรอพี่บอลช่องเต็มใช่ไหมผมรู้
โม
ผมว่าอาจจะเงิน
ใช่ <chuckles>
เพิ่มก็ได้นะผมว่า
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยหมาแล้วหมาแล้ว
อุ้ยมาดิเข้ามาดิครับนอน
bandit เหรอ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ
เข้ามาดิครับอุ้ยทุกคนถือดาบกันไวมาก
โอ้โห อย่าได้ไปตีแมวคนจะตกปลา
ทุกคนถือดาบกันไวมาก
จริงเหมือนรอ
อุ้ยหมามันช่วยด้วยอ่ะหมาช่วยด้วยอ่ะ
เอาปะล่ะเฮ้ยเฮ้ยเข้าบ้านเหรอเกินเกิน
ได้ครับ มีไม่มีทางไม่มีทาง
เข้ามาดิครับเข้ามาดิครับอัศวินรัตติกาลอยู่นี่ทั้งคน
อุ้ย
อุ้ยมันเข้าบ้านมันเข้าบ้านทุกคน
จบการศึกษาใช่ไหมเนี่ยคนพวกเนี้ย
ผมจัดการให้ครับในบ้าน
เอ
อุ้ย
เอ้ยเรียบร้อยโอเคครับทุกคนเป็นไงบ้างครับกับ
อ
raise a floppa นะครับตอนนี้รู้สึกว่ามีความวุ่นวายเกิดขึ้นเยอะมากเลยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับวันนี้พวกเราทั้ง4คนคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย